พลังของความรักไม่มีที่สิ้นสุด ภรรยาของผมอยู่ที่เมืองจั่วจิวไปก่อนชั่วคราว ตัวผมเองไปที่เมืองมวยเลียกของมณฑลฮกเกี้ยน ผมใช้เวลาในการเดินทางสองวัน วันที่สามก็จะถึงเมืองมวยเลียกแล้ว แต่ก่อนที่จะถึงก็พบกับตำรวจที่เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยของเมืองนั้นเข้าคนหนึ่ง เขาวิ่งออกมาจากดงไม้และถามผมว่า คุณคือคนแซ่โง้ใช่ไหม เพราะคิดไม่ถึงว่าเขาจะถามเช่นนี้ ผมจึงอึ้ง ไม่กล้าตอบ เขาถามย้ำอีกครั้ง ผมจึงตอบว่า ใช่ครับ เขารีบยื่นโทรเลขให้ผมใบหนึ่ง พร้อมทั้งบอกว่า แม่ยายของผมโทรไปที่ว่าการอำเภอ ในโทรเลขบอกว่าภรรยาของผมป่วยหนัก ขอให้ผมรีบกลับด่วน เมื่ออ่านโทรเลขเสร็จ ผมแทบหมดแรง ล้มทั้งยืน เดินทางต่อไปไม่ไหว ผมปรารถนาเหลือเกินที่จะมีปีกเพื่อที่จะบินกลับไป ดังนั้นผมจึงเช่าเกี้ยวมาคันหนึ่ง แล้ววางสัมภาระไว้บนเกี้ยว ผมตกลงกับคนหามเกี้ยวว่า ถ้าผมเดิน เขาต้องเดินตาม ถ้าผมวิ่ง เขาก็ต้องวิ่งตาม ถ้าผมลุย เขาก็ต้องลุยตาม คนหามเกี้ยวถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้เล่า ผมบอกเขาว่า ภรรยาผมล้มเจ็บ จะต้องกลับไปให้เร็วที่สุด คนหามเกี้ยวมองดูว่าสัมภาระไม่มากเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับหามคนแล้วคงจะเบากว่ากันมาก ก็เลยรับปาก แทนที่จะต้องใช้เวลาในการเดินทางกลับสองวัน ผมใช้เวลาในการเดินทางแค่วันเดียวเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เป็นเวลากลางดึกแล้ว แม่ใหญ่ออกมาเปิดประตู ท่านตกใจมากถามว่า เจ้ากลับมาเร็วเช่นนี้ได้อย่างไร ท่านรีบให้ผมเข้าบ้าน เวลานั้นแข้งขาทั้งสองข้างของผมแข็งเหมือนท่อนไม้ ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น จึงบอกคนหามเกี้ยวว่า พี่ครับ ช่วยหามผมเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม เมื่อเข้าไปในห้องรับแขก ถอดรองเท้าดู ก็พบว่ามีเนื้อบางส่วนที่ฝ่าเท้าฉีกขาด แตกและถึงกับเลือดไหล แม้จะเป็นเช่นนั้น ผมกลับไม่รู้สึกเจ็บแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่ทำให้เห็นว่าฤทธิ์แห่งความรักนั้นช่างยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้ เปาโลเขียนไว้ในหนังสือหนึ่งโครินธ์ว่า ความรักก็ยั่งยืนและอดทนนาน และท่านบอกอีกว่า บางครั้งบางคราว ท่านประสบกับความหนาวเย็น อันตรายและหิวโหย แต่ก็มีกำลังผลักดันให้วิ่งต่อไป และมีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งหลายได้ ทั้งหมดก็คือการมีความรักนั่นเอง เพราะความรักที่มีต่อภรรยา ระยะทางสองวันนั้น ผมใช้เวลาเพียงวันเดียวก็วิ่งถึงแล้ว ถึงแม้ฝ่าเท้าเนื้อจะฉีกจะแตก ก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บแม้แต่นิดเดียว ทำให้เห็นว่าฤทธานุภาพของความรักมหาศาลจริงๆ เฉกเช่นมารดารักลูกน้อย ถ้าลูกน้อยป่วย ท่านยอมอดตาหลับขับตานอน เฝ้าประคบประหงมดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะความรักทำให้ท่านมีกำลัง เมื่อผมกลับมาแล้ว ภรรยาก็มีกำลังใจมากขึ้น ในด้านจิตใจได้รับการปลอบโยน ในด้านร่างกายก็ฟื้นตัวขึ้นเร็วเช่นกัน ไม่นานนักก็หายเป็นปกติ คราวนี้ผมตัดสินใจว่าจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียวอีก แต่เราจะไปที่มวยเล็กด้วยกัน